ถัดมานะครับในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ functional models นะครับก็คือกระบวนการการ ใช้คณิตศาสตร์เข้าไป จัดการกับปัญหาที่เราพบเจอ บน ในชีวิตประจำวันนะครับปัญหาในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมลพิษไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ทางวิศวะเอง ทั้งหลายแหละนะครับก็ จะมี step ตามนี้ครับก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ย ก็มันจะมีปัญหาขึ้นมาก่อน นะครับมีปัญหาขึ้นมา ยกอย่างเช่นมีโรคระบาดแล้วเราอยากรู้ว่าโรคระบาดมันจะดำเนินไปในทิศทางไหนมันจะ หยุดเมื่อไหร่มันจะเริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เราจะเห็นได้จากข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ว่ามันจะมีการวิเคราะห์กันเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้พอมันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บ แน่นอนครับว่าปัญหาในชีวิตจริงมันค่อนข้างซับซ้อนอย่างมากนะครับ ในการที่จะใช้คณิตศาสตร์เข้ามาจัดการกับปัญหาก็จะมีการ formulate ปัญหา เราอาจจะมีการ ตั้งสมมุติฐานเพื่อตัดความซับซ้อนบางอย่างเพราะว่าถ้ามันซับซ้อนมากเราอาจจะไม่ได้ วิวัฒนาการตอนนี้อาจจะไม่ได้ดีมากพอที่จะจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะ ทำปัญหาให้มันอยู่ในรูปที่ง่ายง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะ present ความเป็นปัญหาอันนั้นได้นะครับ ก็ จะทำการ ตั้งสมมุติฐานขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้โมเดลทางคณิตศาสตร์โมเดลทางคณิตศาสตร์เนี่ยจริงๆส่วนมากนะครับส่วนมากก็จะอยู่ในรูปจริงๆก็คือโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยแหละครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นได้อยู่เยอะมากๆก็คือจะเป็นรูปอยู่ในรูปของ สมการคณิตศาสตร์นั่นเอง นะครับ ทีนี้เนี่ย ใน real world problem เนี่ยนะครับเราก็จะมี Data เยอะแยะมากมายเลยแน่นอนครับอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ ต้น topic อันนี้ก็คือว่าพอเรามี Data ปุ๊บเราจะหาตัวแทนของ Data เหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงก็เราก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ represent data เหล่านี้ นะครับ เราก็จะเอาฟังก์ชันเหล่านี้มาวิเคราะห์มาใส่ใน Math Model ทั้งหลายแหล่นะครับ พอได้ Math Model ตัวนี้นึกภาพว่าเป็นสมการก็แล้วกัน พอเราได้สมการนี้ปุ๊บเราก็จะมาวิเคราะห์การวิเคราะห์เนี่ย ก็ เราจะใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์ต่างๆมากมาย นะครับ ในการจัดการกับไอ้เจ้าตัวสมการอันนี้ในการหาคำตอบเองหรือว่า เปลี่ยนรูปแบบของสมการอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ มีสมการแล้วก็พยายามวิเคราะห์ตรงนี้คำว่า analysis ก็อาจจะหมายถึงการแก้สมการนะครับ ซึ่งพอเราได้ผลลัพธ์ เราก็จะเอาผลลัพธ์นี้ครับมาแปลผลตีความว่าเฮ้ย จากคำตอบที่เราได้มาเนี่ย ผลลัพธ์มันน่าจะเป็น แบบนั้นแบบนี้นะครับ พอเราตีความเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เอามาทำการ prediction มาคาดการณ์นะครับ พอเราคาดการณ์เสร็จปุ๊บ แน่นอนครับ พอเราไป กลับไปเจอกับปัญหาจริง มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง นะครับ เราก็เหมือนเป็น stage ในการ test นะครับ ก็ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าตรงมาก ก็ดี แต่ถ้า ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เราอาจจะต้องกลับมาเก็บข้อมูลเพิ่มนะครับ เก็บข้อมูลเพิ่มแล้วก็เอาข้อมูลมา process ใหม่ หรือว่าลองเปลี่ยนที่ ตัวคณิตโมเดลทางคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สำหรับในเรื่องของ Calculus เนี่ยนะครับ เราจะ เน้น อยู่แค่บริเวณตรงนี้ นะครับ บริเวณตรงนี้เท่านั้น ถ้าเน้นหลักๆจริงๆ จะเน้นในส่วนของ analysis นะครับว่าเทคนิคในการที่จะ ดีลกับตัวสมการตัว Math Model พวกนี้นะครับ โดยอาศัย Calculus เราทำได้ยังไงได้บ้างนะครับ ทีนี้เราไม่สนใจเรื่อง Data เรื่องข้อมูลดิบเลยครับ แต่เราสมมุติให้ว่าเพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาที่เราจะเจอ ใน Calculus เนี่ยนะครับ ก็มักจะเป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้ดูสลับซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็ ฟังก์ชันพวกนั้นก็จะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบที่ง่าย ๆนะครับ เพื่อให้ ง่ายต่อ คือมันไม่ใช่main หลักของตัว Calculus Calculus คือตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันที่เราเอามาใช้ในโจทย์ก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบที่ง่าย ๆ เพื่อที่จะได้เหมือนกับย่อยง่าย ๆนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันเหล่านั้นเนี่ยก็จะช่วยให้เราเหมือนกับ เป็นเหมือนกับ test case นะครับ เอามาทดสอบ เทคนิคใน Calculus นะครับ แล้วเราก็จะมา ตีผล นะครับว่า ผลลัพธ์แบบนี้มันแบบนี้หมายความว่ายังไง นะครับ ก็ เพราะฉะนั้นเน้นนะครับว่าเราเน้นอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ครบทั้งวงโคจร เพียงแค่ว่า เราจะเน้นหนักส่วนบริเวณตรง analysis นะครับ จะมีแตะตรงนี้อยู่ มากประมาณหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ เขาบอกว่าผู้ผลิตเนี่ยผลิต กระดาษสำหรับที่ใช้ปริ้นนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยต้นทุนเนี่ยนะครับ2 ดอลลาร์ต่อรีมนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าขายกระดาษอันเนี้ย ไปด้วยราคา 5 ดอลลาร์ต่อรีม แล้วก็มีคนซื้อเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 4,000 รีม ต่อเดือน ผู้ผลิต วางแผนเอาไว้ว่า ตั้งใจจะเพิ่มราคาแหละ อยากจะเพิ่มราคาขายสักหน่อย แต่ก็คิดว่า ถ้าเพิ่มราคาขึ้นมา 1 ดอลลาร์เนี่ยทุกๆ 1 ดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะทำให้ขายน้อยลงไป 400 รีมต่อเดือนนะครับ คำถามของเขาก็คือว่า แล้วเขาควรที่จะ ขายที่เท่าไหร่ดี เพื่อที่จะทำให้เขาได้กำไรเยอะที่สุดนะครับ แล้วกำไรอันนั้นเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การเอา โมเดลทางคณิตศาสตร์มาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้น step แรกครับก็คือ formulate ปัญหาขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากได้กำไรนะครับ เพราะฉะนั้น เราลองมาเข้าใจปัญหาก่อน เมื่อกี้คือปัญหาถูกไหมครับ ทีนี้เราลองมาจัดการกับปัญหาดูนะครับ ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าผมสมมุติให้ตัว x เนี่ยนะครับ หมายถึง ราคาที่ ผม ขายไปนะครับ ต่อรีม นะครับ เพราะฉะนั้นกำไรที่ผมได้มาเนี่ย เมื่อกี้เขาบอกเอาไว้ว่า 1 รีมเนี่ยต้นทุนมัน 2 เหรียญถูกไหม2ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นกำไรต่อรีมเนี่ยมันก็จะเท่ากับ x ลบ2ถัดมานะครับเขาบอกว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยคือถ้า5เหรียญเนี่ยนะครับเขาขายได้ 4,000 รีมต่อเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มราคาขึ้นมาทุกๆ 1 เหรียญนะครับ จะทำให้ขายได้น้อยลง 400 รีม นะครับต่อเดือน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาดูครับว่าตอนนี้เราสมมุติว่าเราขายไปทั้งหมด x เหรียญถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เราอยากรู้ว่า ยอดเนี่ยมันจะตกลงเท่าไหร่ เขาบอกว่าเนี่ยทุกๆ 1 เหรียญยอดมันจะตกลง 400 เพราะฉะนั้น ยอดจะตกลงเท่าไหร่ก็คือว่า ตอนนี้เราขายเกิน 5 เหรียญไปเยอะไหมนะครับ เพราะฉะนั้น x ลบ5ก็จะมาดูกันว่า ราคามันขึ้นไปเท่าไหร่เพราะเขาบอกว่า 1 เหรียญยอดหายไป400เพราะฉะนั้น ถ้า เพิ่มขึ้นมา x ลบ5เหรียญยอดก็จะกลายเป็นยอดที่ตกลงนะครับก็จะกลายเป็น400คูณกับ x ลบ5ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาไปลบกับยอดตั้งต้นเนาะ แล้วก็ทำการ simplify ออกมานะครับก็จะได้เป็น 6,000 ลบ 400x ตามนี้ ทีนี้กำไรเกิดจากจำนวนที่ขายได้คูณกับกำไรต่อชิ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ให้ px เป็นกำไร กำไรคือจำนวนที่ขายได้คูณกับกำไรต่อรีมเนาะก็คือเอา2ปริมาณเมื่อกี้มาคูณกัน นะครับก็จะได้ฟังก์ชัน px ออกมาอันนี้คือขั้นตอนการ formulate ปัญหานะครับเขียนโมเดลทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาอันนี้เหมือนกับเป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็จริงๆไอ้เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นฟังก์ชัน นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่า ในหัวข้อ calculus เนี่ยเรามักจะใช้ฟังก์ชันง่ายๆนะครับไม่ได้ใช้ฟังก์ชันที่สมจริงกับปัญหามากมาย นะครับ โมเดลอันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่ไม่ได้ยากมากมายนะครับมันยังมีโมเดลที่ มีความหรูหราทางคณิตศาสตร์อยู่นะครับ ทีนี้พอมาได้โมเดลอันนี้มาเรียบร้อยนะครับ มาส่วนของ analysis ผมก็เลยเอาไอ้เจ้า px ตัวเมื่อกี้นะครับมา plot graph นะครับส่วน analysis ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าในส่วนของ calculus เราจะใช้ calculus มาเพื่อ analyze ปัญหา คือการ plot graph เนี่ยเรามองยากมากเลยครับว่าเฮ้ยมันสูงสุดที่ตรงนี้หรือจุดตรงนี้หรือยังไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแต่จากกราฟเนี่ยนะครับเราจะได้ว่าโอเคมันสูงสุดที่x เท่ากับ 8.5 นะครับแล้วมันอ่านค่าตรงนี้ อ่านค่ายากนะครับเพราะฉะนั้น แคลคูลัสจะเป็นเครื่องมือหลักสำหรับในหัวข้อนี้เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ปัญหา นะครับแต่ทีนี้จากการอ่านกราฟนะครับ เราก็ได้ผลออกมาครับว่าโอเคมันจะสูงสุดที่ 8.5 เหรียญนะครับแล้วก็มันจะทำกำไรให้เราได้เท่ากับ 16,900 เหรียญ เนาะ อันนี้คือการแปลผลตีความนะครับ อ่ะทีนี้ พอเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วเราเอาผลลัพธ์เนี่ยครับลองเอาไปใช้ดู พอ เราทำการซื้อ ขายผลิตอะไรนะครับเราอาจจะค่อยๆเพิ่มราคาขึ้นไปจนกระทั่งเป็น 8.5 เหรียญนะครับอย่างที่บอกไปครับว่า การวิเคราะห์พวกนี้ช่วยให้เรา เข้าใจปัญหา พอเราเข้าใจปัญหา เราก็จัดการกับปัญหา แล้วก็ ช่วยให้เราตัดสินใจ จัดการ เหมือนกับแนะแนวทางว่าเราควรที่จะดีลกับปัญหาในแนวทางไหนนะครับ อย่างในกรณีนี้ก็คือเขาแนะว่า Calculus Guide เราว่าเหมือนกับเราควรที่จะค่อยๆเพิ่มราคานะจาก 5 เหรียญไปเป็น 8.5 เหรียญนะครับ ทีนี้ถ้าเราเพิ่มไปจนกระทั่ง 8.5 เหรียญแล้วเนี่ย ปรากฏว่า จริงๆเรายอดขายมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ หรือว่ายอดขายจริงๆแล้วมันดีกว่าที่เรา คาดการเอาไว้มากๆเลย แสดงว่า มันมีบางส่วน ในโมเดลของเราเนี่ย ใน process ของเราเนี่ยไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องกลับไปแก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกต้องเพียงพอ หรืออาจจะเป็น เราอาจจะเลือกฟังก์ชันตัวแทนข้อมูลได้ไม่ดี หรือว่าโมเดลที่เราหยิบมาใช้อาจจะมีความแม่นยำไม่เพียงพอ หรือว่าเราอาจจะ ทำการ analyze ผิดพลาดก็ได้นะครับ แปลผลตีความผิดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า ผลที่ได้หลังจากที่ test แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ค่อย ตรงเท่าไหร่ ถ้ามีความคลาดเคลื่อนเยอะมากๆนะครับ เราอาจจะต้องมาเวียนปรับ process เหล่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าที่เราจะได้ องค์ความรู้หรือโมเดลที่มันถูกต้องแม่นยำนะครับ